ดร.สมเกียรติ โอสถสภาอดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ความลับในสงครามยุโรปหนึ่งอเมริกาต้องการสงครามที่ยืดเยื้อเพราะต้องการทำลายรัสเซียให้สิ้นซากทำให้ประเทศรัสเซียแตกย่อยเป็นหลายๆประเทศ เพราะเห็นว่ารัสเซียใหญ่เกินไปเข้มแข็งเกินไปเพราะจะเข้าครอบครองแหล่งผลิตอาหารพลังงานและแร่หายากของรัสเซียและยูเครนทำให้ยุโรปตะวันออกหันมาพึ่งอเมริกาอย่างเต็มที่สร้างดุลอำนาจคุมยุโรปเหนือและยุโรปตะวันตกเช่นฝรั่งเศสเยอรมันอีกชั้นยิ่งรบนานอเมริกายิ่งได้ขยายอุตสาหกรรมอาวุธได้ดอลลาร์ที่แข็งได้เงินสำรองของบริษัทต่างประเทศและเงินสำรองของรัฐบาลทั่วโลกจะครองอำนาจเจ้าโลกต่อไปเรื่อยๆฝ่ายเดียวใช้กลไกสงครามทำให้จีนอ่อนแอยอมรับระเบียบการค้าของอเมริกาไม่มีรัสเซียจีนจะไม่มีอำนาจขีดเส้นใต้สงครามยืดเยื้อคนจะตายมากจบไม่สวยอเมริกาทำได้เพราะคุมบริษัทได้หมดทำสงครามเศรษฐกิจได้ผล 2. การสงครามในยุโรปตะวันออกโปแลนด์และประเทศรอบยูเครนกลายเป็นประเทศรับผู้อพยพจากยูเครนอังกฤษอเมริกาและฝรั่งเศสจะไม่รับผู้อพยพต่อผู้อพยพจะตกค้างเศรษฐกิจยุโรปตะวันออกโปแลนด์โรมาเนียจะพังเพราะผู้อพยพเศรษฐกิจยูเครน GDP พังแล้ว 30% ต้องสร้างใหม่ใครจ่ายสงครามจะมีโอกาสขยายในโปแลนด์ง่ายเพราะชาวโปลมีนิสัยชอบแตกแยกกันเองผู้นำเช็กและฮังการีไหวตัวทันน่าจะรอด บอลข่าน3ประเทศจะขยายเป็นสมรภูมิยุขึ้นไม่เห็นสงครามเวียดนามยังเด็กมาก 3. ประเทศในยุโรปตะวันตกและยุโรปอื่นๆไหวตัวแล้วแค่จะเอาประเทศตนเองให้รอดจะไม่ส่งอาวุธไม่รับผู้อพยพแนวโน้มนี้จะชัดขึ้นตอนนี้เยอรมันและฮอลแลนด์ไม่ยอมรับยูเครนเข้า EU แล้วเพราะคนยุโรปต้องหาเงินไปเลี้ยงคนยูเครน40 ล้านคนไม่ไหวหรอกโดนเทอีกรอบ 4. ผู้นำ EU ยุคใหม่ไม่มีคนยุคปูตินที่จะคุยกับปูตินได้เลยเช่นชโรเดอร์และเมอร์เคิลของเยอรมันเดอโกลแบลร์เป็นต้นจบยากนายกอังกฤษนี่ปูตินเกลียดทรงผมแก่มากเลยต่างจากทรงปูติน